สวัสดีครับ นี่ครับผม มาจากเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวครับ นี่เป็นมีดกุรข่านะครับ ตัวนี้นะ เป็นเหล็กแหนบตีนะครับสันหนา 4 มิล 5 มิลนะครับ ใบมีดยาวตลอดนะด้ามไม้ประกบสองข้างแบบนี้เลยนะครับ มาดูกันนะครับ ผมจะมาฟันกิ่ง สะเดาแห้งๆนะครับ ครับผมมาดู ต้นข่อยกันนะครับ มาดูต้นข่อยกันนะ มาดูเลย โค่นต้นเลยนะครับ นี่ครับผม ใบมีดไม่มีบิ่นเลยนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ สวัสดีครับ